การเบยัยงเืนกัรแผง้องก็ได้สสำเร็จเลยโดยอนาจการปกครองบางประเทบางมณีวงศ์บานเซนโน่เนะขาถึงเขาเทยวเอาต่อไปกาเซิรนท่านเต่าท่านแก่หม้พคาเต่าคาขวันเด้อกันเลยเขาสู่พิธีทางอีกของพรมีห้เคยเป็นผู้ไต่ไฟเนาะเคยไต่ไผ่หมออไต่เตี้ยงพู้เลยไต่เตี้ยงตัวนี้จะใส่เี้ยตัวไต่เตี้ยตัวไหนไต่เตี้ยงตัวไหเคยไต่ไฟ่หม้อ

ตัวเป็นไฟหรืแม่เป็นน้ำเนาะเลือกเนาะเอาเส้อเอาเกว่าพักเอาพักอนใช้ให้ที่เอาที่นั่งใครนี่ 啊，有有有。